อืม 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 สวัสดีค่ะ มิสแป้นนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าวันนี้พิเศษมากๆเลยคือเป็นเมนูเกาหลีนะคะ เป็น ยำเนื้อดิบเกาหลี อยากจะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่แอได้กินนะคะ เนื่องจากแอเนี่ยได้ไปสัญญากับทุกคนไว้ใน TikTok นะว่าถ้าเกิดแอมีผู้ติดตามครบ สองแสน คนเนี่ย แอจะยอมกินเนื้อดิบครั้งแรกในชีวิตให้ดูนะ โอเค นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ วันนี้แอก็จะมากินกับใบงาเกาหลีนะคะ แล้วก็พริกเขียวพริกยำนะคะ แล้วก็สาลี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นต้นอ่อนนะคะ ต้นอ่อนอะไรจำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรนะ แล้วก็จะมีสาหร่าย ค่ะ ส่วนสูตรนะคะ สามารถหาดูได้ที่ YouTube นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลย แอเคยเห็นเขาจะเอาไข่ดิบอะค่ะ เหมือนเขาเรียกว่าไง ผสม เจาะไข่แดงเนี่ย แล้วก็ผสมด้วยกัน อืม อยากจะบอกตอนนี้ได้กลิ่น ได้กลิ่นน้ำมันงาแบบหอมมาก สูตรนี้แอจะใส่ไอ้เขาเรียกว่านะ โคชูจังด้วยนะคะ บางสูตรก็จะไม่ใส่นะ แต่ว่าแอ กลัวว่ามันจะเลี่ยนหรืออะไรเงี้ย ก็เลย ใส่โคชูจังไปด้วย สูตรนี้ก็คือมีนะ มีนะ ไม่ได้ แอไม่ได้มาดัดแปลงเองนะ กินกับสาหร่าย ใบงาอันนี้แอซื้อจาก Shopee นะคะ พิมพ์ไปว่าใบงาเกาหลีสดนะ เพราะว่าแอว่าหลายๆคนเนี่ย น่าจะหาซื้อได้ยาก เพราะว่าที่จริงอ่ะ แอก็หาซื้อยากเหมือนกัน แอก็เลยสั่งจาก Shopee มา อยากจะบอกใบสวยมากสด สวย อ่ะ ใบงาแล้วก็ สลาย อืม ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือสาลี่ แล้วก็ต้นอ่อนนิดหน่อย นี่ อือหือ ไป อืม อืม อร่อยมาก อืม ไม่มีกลิ่นคาว หอมน้ำมันงา หวานหอม อร่อย แล้วคือ รู้แล้วว่าทำไมเขาชอบกินกับสาลี่นะคะ คือมันเข้ากันมาก สาลี่จะมีรสหวาน อืม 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 อร่อยมากทุกคน ซึ่ง เป็นครั้งแรกที่กินคือ ว้าวเลยอะ แต่แอมไม่แนะนำให้ทานดิบบ่อยๆนะคะ อันนี้คืออยากลองด้วยแหละ และปกติแอก็ไม่กินเนื้อดิบด้วย นะ เนี่ยพอเอาต้นอ่อนมากินด้วยคือมันก็เข้ากันเลยนะ อร่อย จะเข้าหมดปากเลย อร่อย สุด อืม อ้าย อร่อยมาก มันจะพูดไม่รู้ว่าจะพูดยังไงว่ามันอร่อย ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่ามัน มันดี อย่างเนื้อเนี่ยเราต้องเลือกที่ดีๆหน่อยนะคะ ที่สะอาดแล้วก็ สดเท่านั้น สดนี่คือต้องไม่ไม่มีแบบสีคล้ำอะค่ะ โอ้ อืม ที่จริงเนี่ยมันต้องกินกับเขาเรียกว่าไงนะ เม็ดสนใช่ไหมแต่อยากจะบอกว่าไปดูมาแล้วคือแพงมาก แล้วเราใช้แค่นิดเดียวก็เลยแบบไม่ใส่ดีกว่า ไปดูที่แมคโครคือแบบถุงถุงเล็กๆอ่ะสี่ร้อยกว่าบาท เออไม่เอาดีกว่า แพง คือกินแค่นี้ก็อร่อยแล้วอะ กินแค่นี้ก็อร่อยแล้วไม่ต้องใส่หรอกเม็ดสนแต่ถ้าเกิดใครอยาก อยากลองกินแบบว่า original แบบเต็มๆเขานะเพราะว่าเขาต้องใส่เม็ดสนใช่ไหมก็ลองดู อืม โอ้ หล่นหมดแล้ว อืม อืม ขออนุญาตเติมสาหร่ายนะคะ คำใหญ่มากอันนี้ อืม อืม แต่ถ้าเกิดให้แอ้กินแบบว่า เนื้อดิบไทยเช่น ซอยจุอย่างเงี้ย คือกินไม่ได้นะ มันไม่ไหวอะ <laughs> อันนี้ยังพอมีโคชูจังช่วยช่วยนะ เดี๋ยวเกิดของไทยมันต้องใส่ดีขมในน้ำจิ้มด้วยคือแบบ คือมัน texture มันไม่ได้ อันนี้ยังพอไหวนะ อันนี้ยังพอไหวอยู่ เพราะว่ามันมีน้ำมันงา มีเครื่องเคียง ที่แบบว่ากบ กบกลิ่นหรือกบ อันนี้ได้นะ โอเค อืม มาคำสุดท้ายใหญ่ๆ เต็มๆ หวานให้หมดนะ คำสุดท้ายแล้วต้องจัดเต็มไว้ แต่จะบอกเป็นครั้งแรกเลยมั้งเนี่ยที่แอ้กิน คือทำอะไรมากินเนี่ย กินหมด ปกติเนี่ย เอ้ยปกติจะกินไม่หมด แต่อันนี้กินหมดแสดงว่ามันต้องอร่อยมาก นะ <laughs> อืมโห จะยัดเข้าไหมเนี่ย มา ไป ขอตัวช่วย อืม อือหือ อืม อร่อยมากทุกคน สุดคำเมื่อกี้คือสุด คำใหญ่มาก โอเค ตอนนี้แอร์ก็ทานหมดไปที่เรียบร้อยนะคะ เกลี้ยงเลย ก็จะเหลือเศษๆอะไรนิดนึงนะ เดี๋ยวจะบอกว่าเนื้อดิบนะคะ คือมันทานได้แต่อย่าทานบ่อย นะ มันก็มี มันก็คงมีพยาธินิดนึงอะแหละ เพราะว่า ก็ยังดีกว่ากินแบบเนื้อ หมูดิบหรืออะไรเงี้ยนะ ไม่รู้ว่าพูดผิดหรือเปล่านะ ถ้าเกิดผิดไงก็ขออภัยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ ตอนนี้เอ๊ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ